มะนาโปโหติขันติโก ซึ่งแปลความหมายว่า ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่นนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดสระประสานสุข หรือวัดบ้านนาเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2470 แต่ก่อนมีพระภาวนาวิสารเถรหรือหลวงปู่บุญมีโชติปาโล ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2452 ที่บ้านนาเมือง ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2473 ได้รับฉายาว่าโชติปาโล โชติปาโล แปลความหมายว่าผู้รักความรุ่งเรืองนะครับ 5 ธันวาคม 2544 เป็นเจ้าคุณสามัญที่พระภาวนาวิสารเถร ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2547 เวลา 11.55 น.สิริอายุได้ 95 ปี พรรษา 73 วัดประสานสุขเป็นวัดที่มีพระอุโบสถแปลกตากว่าวัดอื่น ตรงที่สร้างเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ประดับตกแต่งด้วยเซรามิก ทางเข้าวัดเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างสามเศียร หอระฆังมี 5 ชั้น วิหารเป็นรูปเรือนาคราช แถมยังตั้งอยู่กลางน้ำนะครับ สรีระสังขารของท่านคือหลวงปู่บุญมีอยู่ในอาคารศาลาอเนกประสงค์ด้านหลังของรูปปั้นจะมี ห้องกระจกตั้งโลงแก้วและสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่บุญมี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ วัดเขาสวยงามมากครับเพื่อนๆ หลวงปู่บุญมีท่าน มีพรรษามากกว่า สมเด็จ พระญาณสังวรสมเด็จ พระสังฆราชถึง3พรรษานะครับ ท่านมีอายุมากกว่า สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรถึง4ปี นะครับ รูปวัด สวยงามมากครับเพื่อนๆโอเคนะครับ